อันนี้คือการใช้ชีวิตจริงเลยครับแต่ละมื้อผมเรื่องจริงเลยครับมีได้มาเอฟเวลาให้เห็นอันนี้ก็ ตอนเวลาตอนตอนเช้าหลังจากเฮ็ดงานแล้วประมาณ ไม่เกินสิบโมงครึ่งอะครับเฮ็ดงานตั้งแต่หกโมงครึ่ง ส่วนมากสิบโมงอะแล้ว ก็มีการฉีดยาโง่มีการเหลือบัดนี้ก็ ก็แล้วแล้วแต่เฮาแต่ส่วนมากอะเห็นไหมฝนไม่ตกนะผมจะออกเอสโอทีครับ การลงชั่วโมงโอทีกะมันก็มีหนังสือให้ลงกระดาษให้ลงแต่ว่าในฟาร์มนี่คือจบเท่านี้ ต่อต่ออัน ต่อมือนะรอบเช้าอะครับ บัดนี้ก็ห้าเอสอีกเทื่อนึงก็คือ ตอน ตอนแรกครับตอนแรกห้าโมงไปถึงประมาณทุ่มทุ่มนึงหรือทุ่มครึ่งนี่ละ ที่เฮ็ดงานอยู่ทุกมื้อนะ เหมือนว่างานนะเวลาของของฟาร์มนะตายตัวอยู่ที่เอ่อ หกโมงเช้าฮอด ฮอดสี่โมงครับว่าง่ายๆก็คือโซงเฮ็ดงานของฟาร์มที่เหลือที่ผมปั่นจักรยานลงไปนั่นนะคือการไปเฮ็ดโอทีนั่นนะครับไม่ได้บังคับครับ แต่ละมื้อผมจะไปก็ได้ไม่จะไปก็ก็นอนอยู่ แต่ว่าเรามาหาเงินเนาะเราแล้วมานอนสบายอยู่มันก็เครียดเพราะว่าเราเราออกไปเฮ็ดงานมันเร็วครับถ้านอนนะถ้านอนตอนนี้ตอนแรกก็นอนไม่หลับ แต่เอสหัวหอมทอดผมมากินหัวหอมแดงทอด สุดยอดครับ ควันปุบพีบ ใช้ชีวิตในต่างแดนก็ ถามว่า มันมันชินเหรอมัน ขึ้นฮอดอันลูกขึ้นฮอดแม่ขึ้นฮอดพ่อแม่อยากขึ้นฮอดเป็นธรรมดาครับแต่ แต่เฮากับเฮ็ดงานข้าวเดียว เนี่ยเฮาได้เจ้านายนี่เขาก็คุยเขาก็ปรึกษาก็คุยเดียวแล้วเจ้านายแล้วก็แยกเดียว เฮามีเยอะนอนก็ แต่ส่วนมากกับผมมีเยอะไปกี่เลย ก็นอนดิ้นคุย เดี๋ยวทั้งบ้านแล้วก็ ดิ้นกีตาร์ เอ้เผยยังฟ้าวซื้อกีตาร์กับสาวมาเพราะว่า ผมอยู่ผู้เดียวมันมันมันละร้องเพลงอยู่ผู้เดียวไม่ได้กีตาร์เขาก็ร้องเป็นบ้านี่นะ อย่าว่าน้ำมูกมันว่าไม่ได้อันอันนี้นี่คือฝนฝนฝนยังตกอยู่เลยครับ อันนี้คือเรื่องจริงครับอันนี้สี่เดี๋ยวนี้น่าจะ ผมละห้าโมงเช้าแล้วครับ เป็นน้ำยังเต็มอยู่ อันนี้ก็โง่กับมาโกนอยู่ทุกมื้อแล้วนี่ แต่อ้อมาหนาวครับคือ เฮาอยู่ในห้องดีกว่า ครับ อันนี้คือชีวิตการทำงานจริงเลยครับ